อีกคนนึงก็คือคุณอ้วนภูมิธรรมเวชยชัยค่ะที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์เหมือนกันบอกว่า อย่ากังวลเลย ห่วงและปัดกวาดพรรคของท่านก่อนเถิดปัญหารองหัวหน้าถูกกล่าวหาฉาวโฉยังไม่จบและยังเรื่องที่พรรคท่านเป็นจำเลยชักนำเกิดรัฐประหารจนประเทศแย่ก็ยังไม่เคลียร์ด้วย
น
นะคะ
ี่ คุณภูมิธรรมเนี่ยไปกล่าวหาประชาธิปัตย์เป็น ช
ชวนคนมาทำรัฐประหาร
วนคนมาทำรัฐประหารนั่นเลย
ไปนู่นเลยค่ะ
นะ คือพูดอะไรเนี่ย
ตัดตอน
คือแกข้ามพ้นจริงๆนะ
ค่ะ
คือข้ามพ้นในสิ่งที่พวกตัวเองทำหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็ไปโยนผิดให้คนอื่น
ค่ะ
นะคุณภูมิธรรมไม่พูดถึงการออกกฎหมายนิรโทษกรรม
สุดซอย
สุดรอยลักหลับอะไรต่างๆเนี่ยนะ
ค่ะ
ไม่พูดถึงปัญหาก่อนหน้านี้ที่คนออกมาเดินขบวนเป็นล้านๆ
ค่ะ
คือราวกับว่าบริหารประเทศกันอยู่ดีๆและประชาธิปัตย์ไปกวักมือมามามาพลเอกประยุทธ์มาปฏิวัติเถอะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะฮะ
ค่ะค่ะ
เนี่ยมันก็พูดตัดกันตอนกันไปคือยุคนั้นนอกจากมีค่าตัดตอนแล้ว
ค่ะ
มีการพูดตัดตอนด้วย
ใช่ค่ะ
นะฮะ